สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภูสุคนเด้อครับทั้งเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวอุบลอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้จังได๋กะพายุหิมะพี่น้องมื้อนี้พายุหิมะครับผม ผู้ใดเขาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลด้วยครับผม กดซับตะขอกตะไคร้ยังก็เฮ็ดไปโลดพี่น้อง พอเป็นกำลังใจบ่าวอุบลเฮ็ดคลิปครับผม มื้อนี้พามาชมพายุหิมะพี่น้อง สิมารถออกเฮ็ดงานพี่น้องออกได้บ่น้อนี่เนาะ พายุหิมะ ประเทศสวีเดนพี่น้องโอ้หิมะหลายพี่น้อง เบิ่งนะครับพี่เบิ่งครับผม นี่เด้อครับ หิมะสูงเป็นครึ่ง เข้าหุ่นพี่น้องมื้อนี้ หิมะหลายครับพี่น้องมื้อนี้ พายุเข้าเมื่อคืนนี่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องสูงบ่สูง เสียรถออกได้บ่บุนี่ เด้อพี่น้อง พี่โอ้ พุ่นนะพี่น้องเบิ่ง สถานการณ์จริงพี่น้องเอ้ย สิรถออกได้บ่บุนี่ มาลุ้นกันพี่น้อง จะเอารถออกได้หรือเปล่า พี่น้องเอ้ย พุ่นที่ละห้อยยางพี่น้อง ห้อยยางเขาเจ้าก็จะเอารถออกกันครับซุ่มอันฝรั่งครับผม เด้พี่น้อง มาลุ้นกันครับผมว่าจะเอารถออกได้ไหม Hej, god morgon.
Hej, god morgon.
God bra.
Ja, det är bra, inte kommer ut.
Åh, precis, men svårt.
Ja, mycket svårt.
Ja, <laughs> jag också fixar det. นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความลำบาก มายามละพี่น้อง เด้อพี่น้องเสียพี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับ สู้ๆครับผมพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปเอาเครื่องมือครับพี่น้อง เอาเครื่องมือก่อนอันดับแรกครับผม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศสดๆตอนนี้พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนด้วยครับ ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกพี่น้องเอ้ย นี่สิ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เอารถอะไรบ่บุนี่ ใส่ถุงมือครับพี่น้องหนาว มาลุ้นกันครับว่าจะเอารถออกได้ไหมครับ โอ้ เดี๋ยวไปเอาหน้าตาหิมะกันพี่น้อง แป๊บนึงครับนี่ครับ เบิ่งพี่น้องพูดอะ เด้พี่น้อง เครื่องมือ ตักหิมะครับผม มาเบิ่งดูสิออกได้บ่ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลเด้อครับพี่น้องเอ้ย พูดอะ เบิ่งติล่ะ รถเด้อครับดิ หิมะเต็มไปเบิดพี่น้อง อันดับแรกต้องสตาร์ทรถนะครับผม โอ้ เอาได้บ่เนาะ มาดูกันครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้บ่เนาะ มาลุ้นกันครับ ว่าจะเอารถออกได้หรือเปล่า อู้ พี่น้องเอ้ย หิมะหลายๆ มื้อนี้ สุดยอดเลยครับผมมื้อนี้ ปานว่าปีใหม่สิบ่มีหิมะพี่น้องเอ้ย ไอ้เนี่ยสิแล้วนี่ เป็นสุข ก่อนอื่นต้องสตาร์ทรถรอก่อนครับผม สตาร์ทรถถ่าเด้อพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ ถ้ารถติดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปละหมู่เกาะ นี่นะครับ อันนี้ไว้ครับ จังซี่ นี่พี่น้อง โอ้ย God morgon.
Ja, har det kommit snö?
Ja. Mycket idag. Mycket snö idag.
Ja.
Eller hur?
Ja.
Vad ska du?
Nej, jag ska försöka skotta lite grann.
Okej.
Det var så mycket så jag.
Ja. Jajamän.